ถูกต้องแล้วครับ ถ้ามีสายสัญญาณเส้นหนึ่งหลุดหรือขาดจากอุปกรณ์ศูนย์กลางฮับหรือสวิตช์ระบบเครือข่ายจะเป็นอย่างไร ถูกต้องแล้วครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณสมควร พอจะเข้าใจโครงสร้างเครือข่ายแบบสตาร์แล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ช่างสมชาย
งั้นเราไปทำความรู้จักโครงสร้างเครือข่ายแบบอื่นๆกันบ้างนะครับ เลือกรูปแบบเครือข่ายที่ต้องการเรียนรู้เลยครับ ให้น้องๆเลือกอุปกรณ์ชนิดต่างๆที่เหมาะสมไปต่อระบบเครือข่ายภายในบ้านคุณสมควร โดยใช้โครงสร้างเครือข่ายแบบวงแหวน สายคู่บิดเกลียวชนิดไม่มีการกั้นสัญญาณรบกวน หัวเชื่อมต่อแบบ SC เส้นใยนำแสง หัวเชื่อมต่อแบบ SC การ์ดแลน ให้น้องๆคลิกเลือกที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการส่ง ทีนี้ก็เลือกกดปุ่มทดลองรับ น้องๆคิดว่าจะเกิดการชนกันของข้อมูลได้หรือไม่ในโครงสร้างเครือข่ายแบบวงแหวน ถูกต้องแล้วครับ น้องๆคิดว่าถ้าสายสัญญาณขาดระบบเครือข่ายจะเป็นยังไง ถูกต้องแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณสมควร พอจะเข้าใจเครือข่ายแบบวงแหวนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ช่างสมชาย
งั้นเราไปทำความรู้จักโครงสร้างเครือข่ายแบบอื่นๆกันบ้างนะครับ เลือกรูปแบบเครือข่ายที่ต้องการเรียนรู้เลยครับ ถ้าสายเชื่อมโยงระหว่าง A กับ B ขาด เครื่องใดบ้างที่จะใช้งานไม่ได้ ยังมีเครื่องอื่นอีกนะครับ ยังมีเครื่องอื่นอีกนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ถ้าศูนย์กลาง N เสีย เครื่องใดจะใช้งานเครือข่ายไม่ได้บ้าง ถูกต้องแล้วครับ ถ้าเครื่อง J เสีย เครื่องใดจะใช้งานเครือข่ายไม่ได้บ้าง ถูกต้องแล้วครับ
ถ้า
ศูนย์กลาง N คือฮับ เครื่องใดบ้างจะไม่เกิดการชนกันของข้อมูล ผิดครับ ถูกต้องแล้วครับ เมื่อคุณสมควรได้ศึกษาโครงสร้างเครือข่ายทั้ง3แบบแล้ว งั้นผมขอสรุปเลยนะครับ เนื่องจากว่าบ้านคุณสมควรมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะต่อเครือข่ายไม่มากนัก ผมขอแนะนำให้ติดตั้งเครือข่ายแบบ Star โดยใช้ Hub เป็นศูนย์กลางข้อมูล และใช้สาย UTP นะครับ เพราะราคาถูกติดตั้งและดูแลรักษาก็ง่าย ถ้าคุณสมควรต่อตามนี้ดีแน่นอนครับ ฟันธงจอ
โอเค ตกลงเลย งั้นคุณสมชายก็ดำเนินการติดตั้งระบบเครือข่ายในบ้านผมได้เลยนะครับ ทีเนี้ยเวลาทำงานที่บ้านผมจะได้สบายกับเขาสักที